นี่พี่ๆเดี๋ยววันนี้พามาตอนกิ่ง ฝรั่ง กิมจูไส้แดงนี่ครับเดี๋ยวมาดูวิธีการตอนกิ่งของผม นี่ นี่ครับ ประมาณนิ้วครึ่ง
บรรยากาศแบบนี้เหมาะเลยครับ
ฟานลงไป
เปอร์เซ็นต์ติดสูงอยู่แล้วพี่
ซูมหน่อยลูก ใกล้ๆได้
ความชื้นดี
อืม
รากออกแน่ครับ เจอน้ำยาเร่งรากไปด้วย นี่ค่อยๆคว้านไปพี่
นี่พี่ ค่อยๆฟ้านไปครับประมาณนิ้วครึ่ง
ตามวิธีนี้เลยครับ
นิ้วครึ่ง
เอาไปลองตามๆกันได้ครับ
เห็นเนื้อเยื่อด้านในเลยครับ
ผลไม้ที่เรากินแล้วมันอร่อย
ขีดควานให้รอบนะครับ
นี่ครับ
แล้วเดี๋ยว
ชำสายพันธุ์ตอนสายพันธุ์ไว้เลยพี่
เราจะตอน ตรงนี้ครับ
ดูไว้มีประโยชน์แน่ครับเผื่อ
ฟานให้รอบเลย
ใครไปติดใจผลไม้บ้านไหน เตรียมอุปกรณ์ไปตอนเลยพี่
ขูดเยื่อนะครับขูดเยื่อเอาขาวออก นี่เยื่อตรงนี้สำคัญเลยพี่ขูดให้เกลี้ยง เพราะว่าถ้ามัน ยังไม่เกลี้ยงน้ำเลี้ยงมันก็ยังเลี้ยงอยู่ครับ รากมันก็จะไม่ออก นี่ต่อไปก็ ขีดตรงนี้พี่ข้างบนนี่ ที่รากมันจะออกครับจิกไว้ จิกสี่ด้านเลย ทำให้เป็นแผลสี่ด้านเลย เชียงนะครับ รับกัน มาครับมาเอาไอ้นี่ต่อ วางข้ามดีๆลูก อย่าเหยียดเช็ดไม้นะ นี่พี่ น้ำยาเร่งรากเดี๋ยวเราจะไปทายตรงที่แผลข้างบนครับ ที่ขีดไว้สี่แผล แล้วก็ นี่พี่ ขุยมะพร้าว นี่เตรียมไปด้วย กลับกัน ยาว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  ลืมน้ำยาเร่งราก มานี่ก่อนนี้ใช่ไหม น้ำยาเร่งรากยาวแล้ว เออ เทมา นี่พี่เทน้ำยาเร่งรากที่ทำไว้ นี่ทาแผลตรงนี้ครับที่เรากรีดไปนี่ สี่แผลเมื่อกี้ นี่ครับน้ำยาเร่งราก โอเค เตรียมถุงครับ นี่วันนี้เราจะห่อท็อฟฟี่ ห่อแบบท็อฟฟี่นี่ครับ เพราะว่าเราไม่มีถุงเล็ก ถ้ามีถุงเล็กก็จะง่ายหน่อย นี่บีบเลยเว้ย แล้วก็มาประกบนี่ นี่ ตรงนี้เลย อัด อัด อัดมัดข้างล่าง บีบให้แน่นๆนะครับ นี่บีบแน่นๆเลย ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ มัดให้แน่นสักด้านหนึ่งก่อนครับ ปรับก่อน ที่ ผูกให้แน่นเลย โอเคพับก่อน นี่
นี่เสร็จเรียบร้อยครับพี่ๆเป็นที่เรียบร้อยได้ประมาณนี้
จะได้อย่างนี้พี่ แล้วเราก็แต่งใบมันออกหน่อยครับ
ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์
ให้ ส่งน้ำเลี้ยง เพื่อรากมันได้ออกเยอะ
ฝากส่งต่อกันด้วยนะครับพี่ๆขอบคุณที่รับ
ๆนี่ ไม่ยากครับไปทำด้วยตัวเองได้พี่ไปทำตามกันได้ครับตอนกิ่ง
ชม คลิปนี้ครับ ขอบคุณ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 